สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆของกิจกรรม TOTY นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพี่เสริมทีมใครบ้างนั้น OVR เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราชมเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยกิจกรรม TOTY ครับเหลือแค่ไม่ถึง 5 วันแล้วนะครับนะประมาณ 5 วันหรือ 4-5 วันประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับในการเสริมทีมของพี่นะคือจาก OVR ประมาณสักไม่ถึง100นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่101แล้วนะครับก็เห็นกันอยู่เนาะว่าพี่เสริมทีมไปอยู่ที่101นะครับแต่ทีนี้นะครับนักเตะที่เสริมเข้ามาเพิ่มนะครับก็จะมีควารัสเคเลียนะครับแล้วก็เปาโรมันดินี่นะครับผม ซึ่ง2คนนี้นะครับทำให้ OVR ทีม จ่อแล้วนะครับพูดง่ายๆนะอีก2 OVR นะครับก็จะเป็น102นะครับดังนั้นเนี่ยนักเตะที่เป็นจิ๊กซอว์คนสุดท้ายที่จะมาเปลี่ยนให้เลข1ตรงนี้กลายเป็นเลข2เนี่ยก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านี่ครับตัว97แต่นะครับต้องบอกเลยว่ายังไม่เปลี่ยนเพราะว่าโมซาร่าจะมาในวันอังคารวันพุธนะครับให้เราสุ่มนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยโมซาร่าเก็บไว้ก่อนนะครับตอนนี้โมซาร่าร่างนี้ก็ราคาไม่แพงนะ อยู่ช่วงประมาณสัก80กว่าล้านครับนะ ก็เราก็ขายแล้วก็ turn ไปก็ได้นะจริงๆถามว่าขายแล้วก็ turn ไปได้ไหมมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยโมซาร่า97เนี่ยมันน่าจะเดี๋ยวขอดูเม็ดแดงนิดนึงฮะเอาไม่เทาก็ได้ไม่เทาอ่ะ มันน่าจะราคาถูกกว่านี้นะจริงๆมันก็ไม่ได้แพงหรอกครับโมซาร่าก็ไม่ถึง100ล้านแล้วครับพอเม็ดแดงดูซิเม็ดแดงเท่าไหร่ เนี่ยแต่ว่าปัญหาคือเม็ดแดงมันยัง220ล้านอยู่เลย แต่คิดว่านะวันพุธเนี่ยวันอังคารวันพุธเนี่ยคิดว่าราคาโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยน่าจะอยู่ช่วงประมาณสัก200ล้านครับคือพูดง่ายนะเราจะประหยัดตังค์ไปอีก20ล้านแหละประมาณ190-200ล้านประมาณนี้ครับในส่วนของเม็ดแดงของโมซาร่านะดังนั้นเนี่ยใครที่รอโมซาร่าหรือว่านักเตะที่จะเข้ามาในวันอังคารวันพุธในการแลกเปลี่ยน96 97เนี่ยก็ อดใจไว้นิดนึงนะครับ อดใจสัก 2-3 วันเนี่ยได้ของถูกประมาณ20ล้านเลยนะ20ล้านนี่ถ้าเราเปิดแพ็คเนี่ยถ้าเราเปิดได้เกลือๆเนี่ยก็ เป็นพันอยู่นะแต่ถ้าเปิดแพ็คดีๆก็อาจจะได้ฟรีก็ได้บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ดังนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูทีมพี่นะก็ ถ้ามีตรงนี้มาปุ๊บนะครับก็จะเป็น อยู่ที่102แล้วเนี่ยถามว่าเฮ้ยพี่ป๊อปแบบเติมกี่หมื่นกี่แสนพี่ เอาจริงนะทุกคน นี่มูลค่า 2,000 ล้านแล้วก็มีเงินเหลืออีกประมาณสัก700ล้านเนี่ย เอาจริงนะพูดตามความจริงเลยนะ พี่ใช้สมองหาเงินป่ะ <laughs> ไม่ได้เติมนะครับไม่ค่อยได้เติมนะครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ มีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ป๊อปมันหัวหมอว่ะจริงจริงก็จบด้านนี้มาจริงๆแหละ <laughs> นะดังนั้นนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาทีมนี้นะไปลง manager ดูซิเฮ้ยไหวเป้า101เนี่ยไหวเป้าตอนนี้นะครับนักเตะที่ได้มาใหม่เนี่ยมีควารัสเคเลียมาใหม่แน่นอนนะครับ AI เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันแล้วก็มาดินี่นะครับแต่ว่าอาจจะ train น้อยไปนิดนึงนะ ควารัสเคเลียมาดินี่อาจจะ train น้อยไปนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยๆสร้างแล้วกันครับวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะครับด้วยงบ700กว่าๆนะครับมาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ว่า manager ของเราจะไหวไหมครับไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสมาชิกต่อจากนี้ไปนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ชอบในเรื่องของการเก็งกำไรนะครับผมซึ่งโดยปกติพี่จะมีคลิปเก็งกำไรดีๆให้ทุกๆสัปดาห์นะครับในส่วนของน้องชายที่น่ารักนะครับแต่ต่อจากนี้ไปครับจะมีสมาชิกแค่ระดับเดียวนะครับซึ่งก็ลดลงมาให้อยู่ที่เดือนละ50 บาทนะครับผมซึ่งหลายๆคนนะครับเก็งกำไรได้ดีมากๆเลยนะครับบางคนแบบเป็นร้อยล้านนะครับ เนาะก็มีคลิปให้ทุกสัปดาห์นะครับรับรองว่าไม่หลงป่าแน่นอนในเรื่องของการหาเงินหากำไรนะครับเพื่อที่เราจะเอามาทำทีมของเราให้มันเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมแค่สมัครสมาชิกครับก็ได้สิทธิพิเศษแล้วนะครับเจอกันครับผม
โอเคโอ้โหรู้สึกว่า OVR ตรงนี้ดีขึ้นนะจากก่อนหน้านี้เป็น99นะครับแต่ตรงนี้ยังน้อยอยู่นะครับ99อยู่เลยอาจจะเป็นด้วยเกี่ยวกับดอนนารุม่าแหละ OVR 93 มันค่อนข้างที่จะดึง OVR นักเตะนั่นเองครับ ไม่รู้เสียงเพิ่มหรือเปล่านะ เพิ่มเสียงแล้ว ไปครับ Open Head นะครับมาด้วย 433 Holding ครับผม เริ่มเกมครับไปเยือนเขานะครับผม
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
ดู ซิควารัสเคเลียใน
Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
Manager AID หรือ เปล่านะ ลูกนี้ มาครับโร นัลโด ไหลมาที่ยู เซเอ้ยเป็นหน้าคู่นี่หว่า
What more could you ask for?
ต้องระวังดีๆครับ ยูเซพลิกบอลแล้วเปิดมาอย่างนี้แล้วโดนนารุมา เอาได้อยู่ โอ้ลูกนี้หมุนตัวนิดนึง โรดี้ มาที่ยูเซแล้วยิงเลยติดบล็อกไปครับผมเป็นลูก corner นะครับของอีกฝั่งหนึ่งครับ ลูกนี้เปิดมาแม่ไม่ได้โขกแต่ได้บอลเปเล่ลูกนี้โหดมาโอ้ยโหนึกว่าเข้า ตะไคร่แบบ สั่นๆอ่ะนึกว่าเข้าไปแล้วนะครับยังนะครับผมเป็นลูก corner อยู่อีกฝั่งหนึ่ง บอลไม่หายไปไหนเลยบอลไม่ห่างเหิน ยังอยู่แถวแถวตรงกลางกรอบกระโหลกเฮ้ยลูกนี้ชิปสวยว่ะอุ้ยเกือบได้ครับเมื่อกี้ ลูกนี้เขาแบบค่อนข้างดีมากเลยนะ แต่ไม่ได้ประตูครับหม่งไม่ตรงเฉย ไปฮะโรนัลโด มาแล้วมาแล้วแหมควารัสเคเลียช้าไปนิดนึง มาที่กุลิตครับเกี่ยวมาโอ้ลูกนี้โอ้ลูกนี้รูเบนดิอาร์ตเสียเหลี่ยมหรือเปล่าเสียเหลี่ยมไหม ฟาวโอ้โห ตายแล้วลูกนี้ดอนนารุม่าตัดบอลผิดว่ะ แย่แล้วครับ เอาหรือเปล่าเข้าไหมยูเซจังหวะนี้เฮ้ยเอาเซฟว่ะ <laughs> เฮ้ยเซฟเฉย เอาว่ะ เบลลิงแฮม ควารัสเคเลียออกมาที่โรดี เบลลิงแฮม ที่ควารัสครับผม ดู AI ของควารัสสิดีไหมเฮ้ยได้อยู่เอาว่ะโอ้โหเกือบรู้เรื่องแหมฟานเดอร์ซาปฏิเสธลูกนี้ไปได้ไงวะ จังหวะนี้คาร์ลอส เปิดมาเข้าซองฟานเดอร์ซา ออกบอลไป ป้าไปครับโอม ฮึบอ่ะไปโมซาร่าไม่ยิง ไหลออกมาทางขวาให้ที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมมองเพื่อนแล้วแต่มันก็ใกล้ๆกับฟานเดอร์ซาไม่ได้ครับผม ฟานเดอร์ซาออกบอลไปทางขวาน่าจะหมดเวลาก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดนิดนึงนะครับในครึ่งแรกครับผม ครึ่งแรก ส่วนใหญ่6ขึ้นไปนะมีมันดินี่ครับคนเดียวที่ 5.9 นะครับผม รู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะเนี่ยไม่คงไม่เปลี่ยนเอ็มบัปเป้นะครับ ไม่รู้เขาเปลี่ยนเอ็มบัปเป้เป็นใครเหมือนกันนะ มาครับเริ่มเกมครับ โอเปเน่เป็นฝ่ายเคลียร์บอลครับในครึ่งหลัง โรดี้ ไหลมาที่โรนัลโดออกไปแรงนิดนึง คันเซโลไม่ถึง ตีโอเอนงเดสครับ ทุ่มมา โรดี้ เอ้ยแหมลูกนี้เบลลิงแฮมยังได้อยู่ แต่ลูกนี้ได้ไหม เบลลิงแฮม โอ้ลูกนี้ต้องระมัดระวังกุลิตดีๆระมัดระวังกุลิตดีๆนั่นไงว่าแล้วเชียวโอ้โห เม็ดส้มเทน30เลย เม็ดส้มเทน30เลย
Well, just look at this strike again.
ลูกนี้
He hits it so well. That's a great bit of skill.
ลูกนี้เบิ้ ลมาครับ
No wonder he's pleased with himself.
เอ็มบัปเป้เบิ้ลมาให้ที่กุลิตก็เรียบร้อยไปครับดอนนารุม่าไม่มีโอกาสเซฟเลย โอ้จะเปลี่ยนใครอีกวะเนี่ย <laughs> แค่นี้สู้ไม่ไหวแล้วโอ้
Sort of response will we see from them now?
โอ้จ่ายบอลอย่างนี้
And that'll be a throw.
โอ้โห คือ <laughs> เดี๋ยวนะ คือจะเปลี่ยนนักเตะหรือว่ารีวิวนักเตะกันแน่ เปลี่ยนแบบแต่ละตัวแบบ top ๆทั้งนั้นเลยครับอีกฝั่งหนึ่ง โอ้
Pass not quite accurate
ดูรู้แล้วนะครับเกมนี้ล็อกผลเรียบร้อยคือการจ่ายบอลเนี่ยมันทำให้เรารู้เลยนะว่าแบบเกมนี้เรียบร้อยแล้วไม่ชนะหรอกครับ
Rodri
จ่ายบอลขาดๆอย่างเงี้ย
continues his run.
เกินๆอย่างเงี้ยไม่ชนะหรอก เขาเปลี่ยนเป็นโดหรอเขาเปลี่ยนเอากองหน้าเป็นใครอะ
And a goal it is for Real Madrid.
โอ้เรียบร้อยเลยครับทุกคน
They are on a victory course.
โดโด ไม่รู้เปลี่ยนใครเข้ามานะ แต่เป็นว่าโดยิงแหละ
Well, as you can see, he's a great talent.
ลูกนี้
What a run, what a goal, and what a player he is.
โรดี้ ไม่เข้าด้วย แม่ลูกนี้ ควรจะทำได้ดีมากกว่านี้นะครับโรดี้
So back underway with the lead standing at 2-0.
โอ้เนี่ยครับเห็นไหม ดูก็รู้เลยครับกุลิตจ่ายเสีย
Cristiano Ronaldo.
แบบนี้สองจังหวะแล้วนะ
Jude Bellingham.
ไม่รวมคนอื่นนะนี่
Here's Ronaldo. And now Ronaldo with teammates in support.
ฮึบ
Sound piece of goalkeeping.
นาทีที่75ดูซิจะยิงเข้าได้ยิงกับเขาเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย ดูซิ ยิงเข้าได้เปล่าวะยิงเข้าได้ไหมเนี่ย
Ruud Gullit. Just 10 minutes to go.
เชือบไปเบลลิแฮม เอาความเลย
Gullit. Cristiano Ronaldo.
เฮ้ยไม่มีใครเข้าไม่มีใครเข้าจริงๆว่ะ
And there it is!
โอ้การเข้าบอลของเรามันไม่ดีขนาดนั้นหรอวะเดี๋ยวขอ ดูดิ
Victory if there were any lingering doubts.
มันเกิดอะไรขึ้นวะ เกมรับของเรา 3-2-1 กดดัน3แล้วนะ กดดัน 3เรียก
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
ว่าจะต้องปรับ
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
เกมรับเป็นอย่างอื่นเพราะรู้สึกว่าเนี่ยขนาด กดดันนี่ขนาดกดดันแล้วเนี่ย
That's a great goal.
กดดันยังไงไม่เข้าบอล ความก้าวร้าวน้อยไปนะนี่ดูท่าเดี๋ยวต้องปรับนิดนึงในเกมหน้าแล้วกันครับ เกมนี้ปรับไม่ได้ทัน
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
ความก้าวร้าวน้อยไป นิดนึงนะ ความก้าวร้าวน้อย ไปหน่อย
Rodri. Maldini.
ตอนนี้ปรับไม่น่าทันแล้วแหละครับ เดี๋ยวต้องไปรีวิว
And that is the end of the contest, and not a happy outcome as far as the visitors are concerned.
ตอน OVR 102 อีกทีนะอ่ะ เกมนี้ก็แพ้ไปเละเทะ 3-0 ครับ
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
โอเคครับ เกมสุดท้ายนะครับ ผม เล่นในบ้านโอเพนนี้ครับ เอาแต่ว่าด้วยความ ที่
I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
ส่วน หนึ่งคืออาจจะเทนไม่เยอะแหละนะครับมันก็ อาจ จะมีปัญหา อยู่
And no question, this ought to be a game that gets pulses racing.
เทนไม่เยอะ ด้วยแหละ
Stuart, what are you expecting to see?
เทนควา รัสแค่ 10นะครับ
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
เลย รู้สึกว่าจะเล่น
Great atmosphere inside the stadium.
ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะควารัส
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
ไปครับโรดี้ มาที่เบลลิ แฮม
What more could you ask for?
คอนเซโลครับรับบอลได้ ไหลเข้ามาที่โรดี้โอ้ลูกนี้โอ้โหจังหวะดีครับผมสร้างสรรค์เกมดีนะเมื่อกี้
Rodri.
แต่มุมแคบไปนิดนึงครับยิงยากอยู่เมื่อกี้ กุลิต
De Bruyne.
ตรงนี้หม่งมาแล้วได้ไหมไม่ได้
De Bruyne.
เคลียร์ได้ไหม ได้อยู่
Kevin De Bruyne.
โมซา ร่า
Carlos Alberto has it.
Lothar Matthäus.
มาเทอุส ไหล มาที่เควินเดอบอย
De Bruyne now. Lionel Messi.
เมสซี่ได้บอลแล้วเพื่อนวิ่งทำทางไปแล้วแน่แทง มาแล้วที่เดอบอยครับ
Kevin De Bruyne.
ต้องระมัดระวังตรง กลางอีกที
Kevin De Bruyne on the move.
นึงโอ้เฮ้ยใครวะเนี่ย หลงเหลี่ยมเขาเฉย
It might be the moment to get them ahead.
เลย โอ้โห
And Kevin De Bruyne
หลงเหลี่ยมว่ะ
with the goal. And what a boost that will be for his side.
<laughs> โอ้หลงเหลี่ยมเฉยเลยว่ะวิ่งแบบตามเขาแบบตามตูดเขาเฉยเลยใครวะ
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball.
โอ้ มาดีอาร์รูเบนดีอาร์ครับแน่ลูก
He has such good balance and pace.
นี้ โดนเมส ซี่ล็อกหลบนิดหน่อยเอ้ยโดนเดอะบอย
That's a top-class goal, isn't it?
เพื่อนร่วมสโมสรล็อกหลบแค่นั้น
So underway again here.
เป๊ะละ
1-0 the score.
ครับโรดี้ ลูกนี้แทงมาที่
Bellingham. And support available.
โมซาร่าโอ้โหเปิดอย่างนี้ ได้ไหมยังได้อยู่
Good work from Nottingham Forest to win it back.
เอาว่ะโอเคโอ้ลูกนี้เปิดสวยครับผม ที่โรนัลโดจนได้ ตามตีเสมอไปที่1-1ครับ
Well, here we can see again just how well Salah did to get the cross into such a good area.
จังหวะแรกเปิดไม่ค่อยดี ครับผม จังหวะ นี้เปิดมาแล้วมันไม่มีคนปิดพอดี
But there's still plenty for him to do.
โชคดี ไป
Under all sorts of pressure from the defender, he's just able to keep him at bay and finishes with aplomb. It's a great goal.
ไปครับ
Lionel Messi.
เมสซี่มาที่โรดี้ โรดี้ออกมาทางขวาให้คาร์ล อ
And the pass was just a little bit off.
โรเบ โต
Nearly found its target. Gullit.
ที่โรเบโตคาร์ลอส กุลิตคาราสเคเลีย
The ball with Rodri.
เบิร์นออกมาที่โรดี้ เล่นบอลทูกัน โอ้จ่ายแรง อีกแล้ว
Getting in there to intercept.
คือ ไม่รู้จะพูดไงดี
What can he do with it now?
อาจจะเทน ไม่สูงแหละนะครับ ทำให้การจ่ายบอลดูมันไม่ค่อยดูมันขาดเกินไป2เกมลูกนี้
Ronaldo. It's there for him.
เอ้ย
And it's come off the keeper.
โอ้ยลูกนี้เกือบไปครับ ผม
Not too fussy in clearing his lines.
มาแม่ลูกนี้
And the whistle is sounded for half-time in this game.
โมมา อ่ะ ครึ่งแรกก็ เสมอกันอยู่ครับ 1-1ครับผมรู้สึกว่าเกมรับของเรา นี่เปลี่ยนมันดินี่มารู้สึกว่าก็ยังไม่ยกระดับมากเท่าไหร่นะ
Underway then in the second half. And the two teams matching each other just about stride for stride.
แต่เพื่อ OVR ทีมเพื่อ OVR ทีม เมสซี่ติด คาร์ลอสแต่ก็ยังไปได้อยู่
And Messi in a good position. What can he and his teammates do?
ใครวิ่งประกบเมสซี่นั่นน่ะรูเบนดิอาร์เดี๋ยวลงเหลี่ยมอีกแล้วโอเค
Bit of an unforced error, and it's going to be a throw.
ดีหน่อย ใช้ ตัวเบียดบัง ได้อยู่
Roberto Carlos.
ที่กุลิตครับ
Gullit. Ronaldo on the ball.
โรนัลโด เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันหน่อยดิ เกรดประมาณไหน
Ronaldo.
ในครึ่งแรกควารัส
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
5.8 เบลลิง แฮม 5.8 โอ้กองหลังนี่เละหมดเลยครับทุกคน สอบไม่ผ่านทุกคนกองหลัง
Ruud Gullit.
เอาลูกนี้ควารัสเอาว่าลูกนี้ได้ไหม
Will it lead to the goal that puts them ahead?
ได้โอ้โหเยี่ยมเลยครับผมเป็นการเปิด crossing ball จากควารัสจากซ้ายไปขวาให้โมซาร่าแล้วก็โมซา ร่าก็ปาดเข้า
Well, here you can see what a good goal this is.
มาตรงกลางครับ
He hits it so cleanly and the keeper has no chance.
ให้เบล ลิงแฮมครับลูกนี้ ไม่ต้องจับเลย ครับ แหม
That's a great strike.
ลูกนี้เรียบร้อย คือนำไปที่2-1ครับ
So back underway. Intriguing contest this, given the 2-1 scoreline.
มาเทอุสออกบอลมา ที่เอ็มบัปเป้ครับ
Kylian Mbappe.
บัปเป้เข้ามาตรงกลางให้ที่โรธามาเทอุส
Mateus.
เล่นกัน2คนนะครับเอ็มบัปเป้ฉีกออกมาทางซ้ายแล้วมีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหมแต่เหมือนหลงเหลี่ยมยังไงไม่รู้อ่ะ
Here's Mbappe.
โอ้ยหลงเหลี่ยมอีกแล้วกองหลังเรา
No wonder they're excited.
กองหลังเรามันหลงเหลี่ยมว่ะ ต้องปรับครับ
Well, just look at this again. He's so hard to knock off the ball once he gets going.
คันเซโลจังหวะนี้เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง มันดินี่
Of course the defending could be better, but that's a great individual goal.
สงสัยใส่เบอร์ 9มันดินี่ โชคไม่ค่อยหมางกับเลข 9มันดิ
So underway again, and it's a story of parity.
นี่
2 goals apiece in this one. Joao Cancelo.
คันเซโลครับซาร่า
Good use of the ball, but can they trouble the defence?
มาที่ควารัสเคเลีย เปิดมาแม่ไม่ถึงครับมันดินี่อ้าว
And this situation could be dangerous.
เรียบร้อยบอโอเคโรดี้ครับผมนาทีที่77ครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง3-2ครับจากจังหวะยิงไกลอีกแล้วนะ
Well, here it is again, and wow, just take a look at this.
ลูกนี้มันดิ นี่ครับ เคลียร์บอลไม่ดีเข้าทาง
He's absolutely nailed this one.
เบลลิง แฮมแล้วก็ไหลมาที่โรดี้เบอร์7ครับแล้วก็เรียบร้อยไปครับผม
What a strike that is from distance.
มาอีก 13 นาที
A big moment in the dying embers.
ดูซิว่าจะไหวอีกไหม
Will it prove decisive here?
คาร์ลอสเบโต คาร์ลอสเบโตกับคาร์ลอสธรรมดานี่แหละ
10 minutes remaining here. Rodri.
โรดี้มาเกือบครับ
Maldini.
ลูกนี้กุลิตวิ่งไล่นิดนึง นั่นไง ต้องระวังดีๆเอ็มบัปเป้โอเคเฮ้ย
And just one goal between the sides.
โอ้โรดี้เรา ลูกนี้ออกไปครับเหลือ3 นาที
Nothing in the end. Really should have made
ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้า จ่ายไม่ผิดพลาดอะไรนะ
Ruben Dias.
ถ้าจ่ายไม่พลาดอะไรนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเกมนี้นะครับผม
Ronaldo.
ประมาณนี้โอเค ประมาณนี้ครับผมรีวิวนักเตะ101นะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย